เอ่อเริ่มขายหนูได้ตั้งแต่หลังจากเลี้ยงเดือนที่ห้าครับโอกาสได้มาแบบสร้างความรับรู้นะครับของวงการเลี้ยงหนูของเราอะครับให้เป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ อ๋อครับผมสามารถเป็นอาชีพเสริมได้ไหมครับ
ใช่ครับ
เสริมก็ได้หลักก็ได้ค่ะ
โอ้อยู่ที่เราเนาะผมว่าจริงๆก็คือ
อยู่ที่ตัวเราว่า
ทุกอาชีพทุกธุรกิจมีคนสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จ
ใช่ค่ะ
ผมว่าขึ้นอยู่กับตัวบุคคลมากกว่าว่าเขาจะจริงจังกับอาชีพขนาดไหนใช่ไหมครับจะลุยขนาดไหน
ใช่ค่ะ
นะครับยอดยอดขายก่อนยอดขายต่อเดือน
ยอดขายก็ตอนนี้ ห้าสิบเค ถึง หกสิบเคครับ
โอ้โหไม่ต้องพูดถึงแล้วครับอันนี้คือเขาทำจริงจังนะครับจริงๆก็คือโดยตลาดหนูถ้าคนเลี้ยงหนูเองรู้สึกว่าหนูเนี่ยจะล้นจะเยอะแยะมากมายแต่ถ้าคนเลี้ยงจริงๆจะรู้สึกว่าถ้าทำตลาดจริงๆขายจริงๆก็รู้สึกว่าจะไม่พอขายคือจริงๆคือถ้าคนขายหนักๆจริงๆก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยแล้วไม่ได้เหนื่อยว่าขายหนูไม่ได้เหนื่อยกับการไม่มีหนูขายใช่ไหมครับ
ถูกมาได้เลยมือเล่นเลยมือเล่นเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินโอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินโอ้โหต้องถ่ายรูปก่อนนี่ครับอันนี้ก็คือมาแล้วก็ชิมแบบนี้ครับอันนี้ก็มีน้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วใช่ไหมครับเนี่ย
จิ้มแจ่วครับ
น้ำจิ้มแจ่วนี่รสเด็ดโอเคเอานะครับคนชิมครับ
ตุ้ยเลย
เนี่ยฟังเสียงดังกรอบครับมาฟังเสียงดังกรอบครับนี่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 อือหือ อืมดังกรอบจริงจังอ่ะตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในตัวเมืองพิษณุโลกแล้วนะครับเราก็เข้ามาในศาลาข้างหลังศาลากลางครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าไม่รู้อะไรนะฮะแต่ว่าโอเคมีเมืองเก่าครับในพิษณุโลกเพิ่งรู้นะครับว่าตรงนี้มีเมืองเก่านะครับไม่รู้ว่าเมืองอะไรนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับตอนนี้เราก็เดินมาข้างในแล้วนะครับก็จะมีหลายหลายอย่างนะครับมีต้นไม้มีดอกไม้มีขนมนะครับ <laughs> อะไรครับอะไรครับอืมตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในศาลากลางจังหวัดนะฮะเราเดินเข้ามาในบูธศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็เจออะไรที่นี่ฮะอันนี้ครับอันนี้ก็ฟาร์มหนูพุกใหญ่พรหมพิรามนะครับมาออกบูธที่นี่นะครับนี่ฮะก็ดูครับดูหนูก่อนครับหนูสุดยอดมากครับดูครับนี่ก็นี่เป็นตู้อุ่นนะครับแล้วก็ลงมานะครับนี่มีหนูเป็นไซส์เป็นไซส์นะครับแล้วก็ป้ายตรงนี้นะครับนี่มารู้จักกับเจ้าของฟาร์มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรครับผม
ทอสครับมนตรีครับ
พี่ทอด อ๋อมนตรีมารู้สึกไงครับมาออกบูธเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็ดีใจครับที่มีโอกาสได้มาเหมือนกับเอ่อมีโอกาสได้มาแบบสร้างความรับรู้นะครับของวงการเลี้ยงหนูของเราอะครับให้เป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ อ๋อครับผม
ใช่ครับ
โอเค ทั้งหมดเลี้ยงหนูมากี่ปีแล้วครับเนี่ยมาออกบูธเนี่ย
เดือนนี้ครบ สิบเอ็ด เดือนแล้วครับ สิบเอ็ด เดือนแล้วครับ
สิบเอ็ดเดือนโอ้โห
หลังจากที่ลงหนูวันที่เอ่อหลังจากลงหนูเดือนกุมภาครับ
ครับ
เราก็ทำการตลาดมาหลังจากลงหนูแล้วเดือนที่ห้าเราก็ทำการตลาดมาเรื่อยๆครับ
ครับผม
แล้วก็มีโอกาสได้ลงโอท็อปแล้วก็ได้พัฒนาร่วมกับองค์กรนะครับผม
อืมต้องถามก่อนเริ่มต้นจากเลี้ยงหนูมาเริ่มจำหน่ายหนูได้ครับประมาณกี่เดือนครับเนี่ย
เอ่อเริ่มขายหนูได้ตั้งแต่หลังจากเลี้ยงเดือนที่ห้าครับ
โอ้โหหลังห้าเดือนขายเดือนที่ห้าเป็นขายอะไรหนูพ่อพันธุ์หนูเนื้อครับผม
ครับผม ครับ เอ่อในหลักๆของฟาร์มเรานะครับ ก็เป็นหนูเนื้อครับ ครับทั้งหนูสดแล้วก็หนูอบโอ่งครับผม
อืม ครับผมแล้วหลังจากให้เดือนขายได้ยอดขายเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โดยเฉลี่ย
ดีไหมมีคนสนใจไหมครับในในพื้นที่
มีคนสนใจมีคนสนใจมากครับ ยิ่งในจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างของเราอะครับ
ครับ
เป็นที่นิยมมากครับ แล้วก็มีการส่งออกด้วยอะครับ
อืม ครับผมโอเคมาดูหนูก่อนพอจะแนะนำได้ไหมครับว่าวิธีการอบโอ่งอบยังไงครับอันนี้ก็คือเป็นตู้อะไรครับเนี่ย
อ่าเป็นตู้อุ่นโชว์ครับ อุ่นความร้อนโชว์ครับอยู่ที่สามสิบองศาถึงแปดสิบองศาครับ
ตู้อุ่นโชว์นะครับ สามสิบถึงแปดสิบองศานะครับโอ้โหหนูน่ากินมากครับ
ครับผม
นี่ฮะดูครับอันนี้ก็เป็นบูธ
เป็นอบสมุนไพรครับเป็นอบ
อบสมุนไพรครับอันนี้เป็นงานแรกหรือเปล่าครับเนี่ย
เป็นงานออกบูธงานแรกครับ
ครับผม
เป็นงานออกบูธงานแรกครับ
โอเคครับออกบูธจากหน่วยงานไหนครับให้ออกบูธเนี่ย
อ่าของกรมพัฒนาชุมชนนะครับ
อ๋อเยี่ยมมากเลยครับโอเคมีอะไรจะบอกเพื่อนๆไหมครับ
ครับผม อ่าถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เอ่อยินดีให้คำแนะนำแล้วครับ แล้วก็มีอะไรก็แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ
ครับถ้ามีคนสนใจครับอยากจะไปดูการเลี้ยงหนูอยากไปดูหนูอบโอ่งอยากชิมหนูอบโอ่งสามารถเยี่ยมชมได้ที่ไหนบ้างครับ
อ่าที่ฟาร์มเลยนะครับ ที่ฟาร์มหนูพุกใหญ่พรหมพิรามแล้วครับ แล้วก็ของเราจดเป็นวิสาหกิจชุมชนด้วยครับ
ครับผม
แล้วก็ติดต่อที่เบอร์ได้เลยครับ
เบอร์อะไรครับผม
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้าครับ
สามห้าเก้าครับ
สามห้าเก้าครับ
หกหนึ่งสามหนึ่งครับ
หกหนึ่งสามหนึ่งขอที่อยู่ชัดเจนหน่อยครับหมู่บ้านอะไรครับผม
อ่าหมู่บ้านเขาปังครับ
หมู่บ้านเขาปังตำบลครับ
ตำบลดงประคำครับ
ตำบลดงประคำ
อำเภอพรหมพิราม
อำเภอพรหมพิราม
จังหวัดพิษณุโลกครับ
จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ครับผม
ท่านใดที่อยากดูวิธีการอบโอ่งนะครับ อ่าตอนผมดูก็คือการอบโอ่งเนี่ยคือไม่ได้ส่งแค่ในพื้นชุมชนครับส่งออกต่างประเทศด้วยครับมีส่งประเทศไหนบ้างครับ
ตอนนี้ส่งที่ฮ่องกงครับผม
ครับผม
แล้วก็ทั่วประเทศไทยเราตอนนี้ครับ
อ๋อโอเคครับผม
ครับผม
เยี่ยมมากเลยครับหนูเราไปโกอินเตอร์แล้วเนาะ
ครับ ครับผมช่วงนี้ใครมีโอกาสก็เข้ามาเที่ยวได้นะครับ
ครับผมอ่าพาดูบูธหน่อยครับบูธนี่ความกว้างความยาวยังไงครับเนี่ยทำทำยังไงครับ
ครับ อ่า ความของเราสั่งสำเร็จมาครับ เป็นความกว้างที่เมตรแปดสิบครับ
อืม อ๋อ
ลึกเจ็ดสิบห้าครับ
ครับ
ความสูงอันนี้เราก็ทำให้มัน adjust ได้
ราคาเท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่พันสี่ครับ
พันสี่อู้ถูกมากเลย
พันสี่ครับผมพันสี่ครับมัน
โอ
adjust ได้ค้รับ
ถูกถูกมากเลยครับถูกถูกจริงๆครับพันสี่
ส่วนตู้อุ่นนี้ราคาลดลงแล้วครับสมัยแรกๆมันอยู่ที่สี่พันเก้าตอนนี้รวมรวมส่งแล้วอยู่ที่สามพันครับ
ครับ ครับ โอ้โหตู้อุ่นนี้เพื่อให้อ่าคนทานเพราะว่า
ครับได้ร้อนตลอด
อะไรก็ตามถ้ามันร้อนๆมันจะโอเคมากกว่าเนาะนะครับ
ครับผมใช่ครับ
นี่ครับมันดูครับพื้นที่ครับมีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ
โอเคครับผม
ครับผม
ครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิผมท่านกับ
พี่ทอสครับ
ฟาร์มอะไรครับ พี่ทอดครับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่พงพิรามครับ
ครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เราเรามาถึงทั้งทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมหนูว่าที่สูตรที่นี่เป็นยังไง สมคำล่ำลือไหมครับ มีคนแบบว่า อ่า สั่งซื้อวันละโอ้โหหลายห้าสิบสี่สิบห้าสิบกิโลครับ เรามาลองชิมว่าเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็ทางแม่บ้านนะครับกำลัง อบให้นะครับ นี่อบใหม่กับนี่ครับหม้อลมร้อนเพราะว่าจริง ๆ คือถ้าออกบูธทั่วไปหรือไปอบขายข้างทางหรืออบที่บ้านเราจะอุ่นได้ใช้โอ่งเนาะ
ใช้โอ่งครับ
แต่ที่นี่มันมันค่อนข้างจะใช้ลำบากใช้ไฟลำบากเนาะนะครับ ก็เลยต้องต้องใช้แบบนี้นะครับ จริง ๆ โอ่งตั้งนี้ก็ได้นะครับเนี่ยจริงๆนะ
ได้ได้
ใช่ไหมครับ เออ นี่ครับ นี่ สวัสดีครับคุณพี่ชื่อพี่อะไรครับผม
ไหวค่ะ
พี่หวายพี่หวายครับ ตอนพี่ทอดอยากเลี้ยงหนูครั้งแรกแล้วจนถึงปัจจุบันนี้ความรู้สึกพี่ยังไงบ้างครับ ตอนแรกเลยกับถึงวันนี้ฮะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เห็นด้วยตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ว่าเพราะว่าหนูมันน่าจะไปไปได้ค่ะ
อ๋อ ครับผม พอเลี้ยงจริงๆก็เป็นไปได้ไหมพี่
ไปได้ค่ะ
โอเค สามารถเป็นอาชีพเสริมได้ไหมครับ
เสริมก็ได้หลักก็ได้ค่ะ
โอ้อยู่ที่เราเนาะผมว่าจริงๆก็คือ
อยู่ที่ตัวเราว่า
ทุกอาชีพ ทุกธุรกิจมีคนสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จ
ใช่ค่ะ
ผมว่าขึ้นอยู่กับตัวบุคคลมากกว่าว่าเขาจะจริงจังกับอาชีพขนาดไหนใช่ไหมครับ จะลุยขนาดไหน
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าลุยจริงจังนี่ก็คือถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงหนูจริงๆนะครับ เพราะว่า อ่าต่อเดือนต่อเดือนตอนนี้ก็คือ มีหลักหมื่นไหมครับ ตอนนี้
รายได้
ยอดขายยอดยอดขายก่อนยอดขายต่อเดือน
ยอดขายก็ตอนนี้ ห้าสิบเค ถึง หกสิบเคครับ
โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับเนาะกำไรก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้กว่านั้นอยู่แล้วครับผมเนี่ย
ครับ
อันนี้คือเขาทำจริงจังนะครับ จริง ๆ ก็คือโดยตลาดหนู ถ้าคนเลี้ยงหนูเองรู้สึกว่าหนูเนี่ยจะล้นจะเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าคนเลี้ยงจริงๆจะรู้สึกว่าถ้าทำตลาดจริงๆขายจริงๆแล้วรู้สึกว่าจะไม่พอขาย คือจริง ๆ คือถ้าคนขายหนักๆจริงๆก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยอะไรครับไม่ได้เหนื่อยว่าขายหนูไม่ได้เหนื่อยกับการไม่มีหนูขายใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับตอนนี้
ต้องเดินหาต้องวิ่งหา
ขาดตลาดเลยครับ
<laughs> โอเค
หาหนูแทบไม่ได้แล้วครับ
ครับ นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะชิมนะครับตอนนี้มีคนชิมมา จากไหนครับ คนชิมครับ อันนี้คนชิมครับเนี่ย อันนี้คนชิมนะอันนี้คนชิมมาจากไหนครับ คนชิมครับ
มาจากเชียงใหม่ครับ
มาจากเชียงใหม่ <laughs> ว่าหน้าตาเชียงใหม่นะเนี่ย
เป็นคนเชียงใหม่
คืออบโอ่งสูตรพรหมพิรามนะครับ เรามาขโมยสูตรวันนี้นะฮะ เรามาขโมยสูตรพรหมพิรามนะฮะนี่
สมุนไพรก็สมุนไพร
สมุนไพรตรงนี้นะครับ เขาล่ำลือว่าอร่อยนักอร่อยหนาเราเลยชิมเลยครับ วันนี้ชิมเลยนะฮะมาชิมเลยนะครับนี่ ตอนนี้แม่บ้านกำลังจัดการนะครับ
มาได้เลยจิ้มมือเล่นเลยมือเล่นเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินโอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินโอ้โหต้องถ่ายรูปก่อนนี่ครับอันนี้ก็คือ มาแล้วก็ชิมแบบนี้ครับ อันนี้ก็มีน้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วใช่ไหมครับเนี่ย
จิ้มแจ่วครับ
จิ้มแจ่วนี่รสเด็ดโอเคเอานะครับคนชิมครับอ๋อเชฟเชฟมาจากไหนนี่เชฟเนี่ย โอ้เชฟใช้มือเลยครับเชฟโอ้โหเชฟไม่ต้องแล้ว
อ๋อมือเหรอ
อืม เฮ้ย
เชียงมาจากเชียงใหม่
มาเรากินก่อนครับ ตอนนี้ผมจะชิมนะฮะอ้าวคุณเข็มพรถือหน่อยครับมาพี่มัน นี่ครับเราจะชิมก่อนครับนี่โอ้ยหนังกรอบจริงๆครับ
ตุ้ยเลย
เนี่ยฟังเสียงหนังกรอบครับมาฟังเสียงหนังกรอบครับนี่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  อือหือ หนังกรอบจริงจังอ่ะ อือหืออืม อือหือ ดูหนังดูหนัง หนังกรอบจริงจังครับอือหือครับชิมได้ครับ
ค่ะมาชิมค่ะ
หนังกรอบมาก อือหือ เป็นไงครับ เชฟเป็นไงเชฟบ้างเชฟเป็นไงครับ
มันหนูครับ
มันเนื้อมันเนื้อ
มันหนูมันหนู
เป็นไงนะครับอืม
กลิ่นสมุนไพรออกให้
ได้ครับ รู้สึกดีใจครับที่ทีมงานนะครับ สามารถประสบผลสำเร็จในการเลี้ยงหนูได้นะครับ ก็ เริ่มต้นเลี้ยง สิบเอ็ด เดือนนะครับ แล้วก็เริ่มขายหนูตั้งแต่เดือนที่ห้านะครับ แล้วก็ทำหนูเนื้อนะครับ แล้วก็ขายด้วยหนูเนื้อด้วยตัวเองลำแข้งนะครับ แล้วก็ พัฒนาแปรรูปแล้วก็เข้าสู่สินค้า โอท็อป เข้าสู่จังหวัด อ่า เข้าสู่การพัฒนาของ บริษัทต่างๆนะครับ หลายๆอย่างเลยนะครับ ผมก็รู้สึกแบบ แบบดีใจนะครับ ดีใจมากๆนะครับ ที่ ที่เขาประสบผลสำเร็จนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับ ของ ของฟาร์มนะครับ ที่ได้ ส่งเสริมสนับสนุนนะครับ ให้กับ ทีมงานนะครับ ที่สามารถ เจริญเติบโตได้ด้วยตนเองนะครับ สามารถขายหนุนตัวเอง วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจ ภูมิใจจริงๆนะครับ ที่เขาสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ จริงๆผมก็เหมือนแค่ไฟสองทางครับ ผม ทำแบบนั้นแบบนี้นะครับ แนะนำเขานิดหน่อยนะครับ เนาะขึ้นอยู่กับตัวบุคคลว่าเขาจะ ทำอะไรยังไงแค่ไหนนะครับ แต่ตอนนี้คือ ชี้เห็นแล้วว่าพี่เขานะครับ มีความสามารถนะครับ ที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ต่อยอดทางความคิดต่อยอดทางธุรกิจนะครับ ที่ ผมได้ แนะนำไปนะครับ แล้วเขาก็ต่อยอดทำได้ดีมากๆครับ ดีกว่าผมอีกครับ สามารถขายหนูได้ก็คือเดือนหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าหมื่นบาท หนูเนื้อถือว่าเยอะมากนะครับ ถ้าหนึ่งเดือนหนึ่งยอดขายสี่ห้าหมื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยก็คือยอดขายสี่ห้าหมื่นเป็นเรื่องปกตินะครับ ช่วงแรกๆนะครับ แต่ถ้าหนูเนื้อสี่ห้าหมื่นเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เพราะว่าจำนวนเยอะมากๆ แต่พี่เขายังขยายต่อไปได้อีกนะครับ จะโตได้อีกเพราะว่าออเดอร์ในชุมชนของแกก็เยอะแล้วนะครับ แล้วก็ออเดอร์ต่างๆนะครับที่เข้ามาแล้วก็ต่างประเทศที่ส่งไปตอนนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับเนาะโอเคครับ เยี่ยมมากครับ ยังไงก็ คอยช่วยสนับสนุนส่งเสริมพี่เขาไปด้วยกันนะครับ คนเลี้ยงหนูเราต้องช่วยกันผลักดันพัฒนาส่งเสริมนะครับ เพื่อให้นะครับวงการของหนูก้าวไกลนะครับเนาะอย่าช่วยกันตัดราคาครับ ช่วยกันพัฒนานะครับ ช่วยกันพัฒนานะครับ เพื่อให้วงการหนูของเราได้อยู่รอดต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ ลาแล้วครับพิษโลกวันนี้นะครับ บ๊ายบาย
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง